ชุมทางดาวทอง
สนับสนุนโดยบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัด ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัว ตาฉลากทอง และตาแม่ครัวฉลากทอง ยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยชนิดแคปซูลจัดจำหน่ายโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดห้างขายยาห้องยาเภสัชตราโบแดง Nature Gift Black Coffee L'Oreal Revitalift กระจกเคมีภัณฑ์ เอ จี ซี บริษัท เอส เอส เค Publishing จำกัด บริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัด ของขวัญพร้อมจะมอบความสุขความสนุกแบบสายโจ๊กกับคลิปที่ตั้งใจทำส่งมาแล้ว ขอเชิญรับชมกันได้เลย
สวัสดีค่ะ
ของขวัญอยู่กับคุณแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณแม่กับน้องของขวัญอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
กรุงเทพค่ะ
อยู่ตรงไหนคะของกรุงเทพ
บางพลัดค่ะ
บางพลัด บางพลัดเนี่ยเป็นอำเภอที่ผมจะไปจดทะเบียนสมรส
เขาไปจดบางรักสิคุณ
เอ้าเขาจดบางรักเหรอ
เออ
นึกว่าจะไปจดถึงว่าทุกวันนี้ไม่เคย
เออพี่ไปจดผิดที่น่ะ
ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเลย
จดเสร็จปุ๊บพลัดเลย
ไป ไปจดที่บางพลัดนี่ไง
ลางสังหรณ์มันบอก
เอาละฮะใครสอนน้องร้องเพลงครับคุณแม่
คุณครูจุฑามาศเกาะสุวรรณค่ะคุณครูนุ่นค่ะ
โอ้ข้างหลังนี่ถ้วยรางวัลเต็มเลยแสดงว่าน้องนี่ได้รางวัลมาเยอะเลยใช่ไหมครับ
อ่าก็มีได้จากอ่าประกวดร้องเพลงบ้าง แล้วก็ประกวดหนูน้อยนพมาศหนูน้อยสงกรานต์ค่ะ
โอ้โห มีถ้วยกี่อันแล้วครับมีถ้วยกี่อันแล้ว
สิบ
สามสิบสี่สิบกว่า
น่าจะประมาณนั้นค่ะ
สามสี่สิบใบแล้วพวกชามกับจานนี่กี่ใบครับ
คน ถ้วยรางวัลเออ
เอาละฮะตอนนี้น้องเรียนอยู่ที่ไหนครับคุณแม่
โรงเรียนสิริมงคลศึกษาค่ะ แล้วก็กำลังจะสอบเข้าชั้นม หนึ่งที่โรงเรียนสตรีวรคังค่ะ
อาขอให้สอบเข้าได้นะครับ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ผมเชื่อว่าน้องมีความสามารถต้องได้อยู่แล้ว
ตั้งใจ มีวินัยค่ะ
นะครับวันนี้เอาเพลงอะไรมาประกวดครับคุณแม่
ขอบคุณมากเลยค่ะ เพลงอะไรลูก
เพลงฝนเทลงมาค่ะ
เออ
เป็นลูกชาวนา พ่อแม่คนพ่อเอ็นนาแต่น้อย อย่าพอใหญ่เป็นเบามันจังได้ซอยที่พอไทยนา ตกมาปีนี้คือแรงแค่นอน้ำฝนน้ำหม้อกับบ่พอใส่นาเฮ็ดจังได้ว่า ฝนจังสีตก จำเพลงครูสอนตอนเรียนอนุบาลที่ได้พอ ที่เคยร้องเล่นเล่นโชว์มามาเอิญฝนซอยกัน ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หงให้ส่องคอยเปียกส่องคอยเปียกส่องคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกฝนเทลง มาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก จำเพลงครูสอนตอนเรียนอนุบาลที่เคยโต ที่เคยร้องเล่นเต้นโชว์มามาเอิ้นคนช่วยกัน คนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก
อืม
อ่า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 
คืออันเนี้ยถ้าไม่ได้มีเหตุการณ์เราไม่เห็นถึงความตั้งใจของผู้ประกวดที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นนกร้องคนเดินผ่านหรืออะไรสมาธิของคนร้องยังคงอยู่กับที่
เก่งมากอืม
ใช่ไหมใครเป็นคนถ่ายคุณแม่มาฮะ
น้าเขาค่ะแล้วก็ผู้ปกครองของเพื่อนค่ะก็ช่วยช่วยกันค่ะ
โอ้
โอ้ทำกันหลายคน
มาช่วยกันเลยนะ
เป็นกิจกรรมที่แบบว่าทำในครอบครัว
ใช
ร่วมกัน่
แล้วก็ได้มาร่วมกันได้ได้แชร์ประสบการณ์
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มาดูผลการตัดสินจากคณะกรรมการจะวิเคราะห์กันอย่างไรบ้างครับพี่ตั้มสามารถครับ
ก่อนอื่นอยากอยากรู้นิดเดียวว่าถ่ายที่ไหนอะครับ
ถ่ายที่สวนสาธารณะค่ะ
โอ
อื้
ในหมู่บ้าน
มเจ๋งอ่ะ
ใกล้ๆบ้านค่ะ
ของของเขาสดจริงๆขนาดเสียงรองเท้ายังมาเลยกรอบกลับ
เออ ใช่ไหมไม่คือ
ใช่
ไม่ได้ลิปซิงค์นะ
ไม่มีการตัดต่อ
ใช่
ไม่ได้ซิงแน่นอน
ค่ะ
ร้องสดเลย
เสียงเต้นเขายังมีเสียงย่ำเท้าอยู่เลย
ข้อดีของน้องคือว่ามีความตั้งใจมีความตั้งใจแต่ว่าดูน้องจะพะวง แบบซ้อมมาดีอ่ะซ้อมมาดีแล้วก็คิดว่าท่านี้มันจะถึงตอนไหนท่านี้ถึงตอนพะวงกับการแสดงมากกว่า
นึกท่าต่อไปอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ใช่พะวงก่อนพะวงแล้วก็จริงๆแล้วเขาอาจจะทำได้ดีกว่านี้นะครับถือว่ามีอนาคตครับ
อืม อ่า
ขอบคุณค่ะ
พี่อ๋องครับ
ขอบคุณ
ค่ะ สิ่งที่เห็นเลยน้องสนุกสนานในการร้องมีความสุข แต่ว่าอาจจะไม่ไม่เต็มที่ยังเกรงๆอยู่เพราะว่านอกสถานที่นะ แล้วก็ชุดที่ใส่ก็ถือว่าเอ่อมาเต็มเลย เรียกว่าเป็นงานประกวดที่เต็มพร้อมมาก
ค่ะ เป็นชุดที่คุณแม่ของเพื่อนตัดให้ค่ะเป็นเพื่อนของน้องที่เรียนร้องเพลงด้วยกัน
ๆอืม
อู้สังคมเขาใหญ่นะเนี่ย
ค่ะตัดให้ค่ะ
โอ้เขามีเครือข่ายนะ
สังคมเขามีคนตัดชุดมีอะไรพักพวกเขาเยอะ
เออ
มีคนส่งเสริมเยอะ
อืม
อ๋อด
ค่ะใช่ค่ะ
ี
ก็ถือว่าร้องสนุกสนานค่ะ แล้วก็เอาใจช่วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
น้องของขวัญคุณแม่ตั้งใจฟังนะฮะต่อไปจะเป็นศิลปินแห่งชาติตัดสินระบบออนไลน์เชิญครับพ่อ
พ่อ
ความน่ารักของหนูก็โอ้โหน่ารัก แล้วก็การเต้นการอะไรดีใช้ได้ แล้วอย่างหนึ่งซุ้มเสียงนะ
ขอบคุณค่ะ
เสียงก็มีพลังดีแต่ว่าร้องร้องไปเหมือนเหมือนมันจะออกเหนื่อยๆตอนปลายเสียงนะนะแต่ก็
ค่ะ
มันก็ไม่น่าเกลียดนะชอบเต้นชอบลีลาของหนูนะ การแสดงออกเต็มที่เลย
ขอบคุณ
อนาคตหนูเป็นนักร้องดังได้เลย ก็โดยรวมแล้วก็ขอให้
โชคดี
โชคดี
ดี
ขอบคุณค่ะ
เอาละคุณแม่น้องของขวัญมีอะไรจะฝากไปถึงเพื่อนๆท่านผู้ชมและนักร้องประกวดทุกท่านทั่วประเทศเชิญครับ
ฝากด้วยนะคะให้ฝึกฝนเยอะๆแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็น้องขวัญก็ต้องฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยนะคะ
อ่า
อืมคุณแม่ล่ะฮะ
ค่ะก็อยากให้น้องๆทุกๆท่านนะคะที่เข้าร่วมประกวดก็ขอให้มีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นให้เต็มร้อยและเกินร้อยค่ะขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านใครที่ได้เข้ารอบไปก็ขอแสดงความยินดีด้วยแต่ถ้าใครไม่ได้เข้ารอบก็ฝึกฝนเยอะๆโอกาสวันข้างหน้าเป็นของเราแน่นอนค่ะฝากเป็นกำลังใจให้น้องของขวัญด้วยนะคะ
อ่าเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะฮะและขอบคุณเพื่อนๆคุณแม่ช่วยกันตัดชุดช่วยกันมาถ่ายนะฮะกิจกรรมที่จะทำให้น้องนั้นมีโอกาสนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะประกวดต่อเลยคนหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แต่ผมมี เรื่องราวที่เป็นสาระที่คนไทยเราน่าจะเรียนรู้โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของประกันครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้รายละเอียดที่บริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker มอบให้เราครับ มาถึงช่วงที่ชุมทางห่วงใยคนไทยครับและอยากให้ความรู้ด้านประกันเพราะว่าคือหลักประกันในชีวิตป้องกันความเสี่ยงของเรานะฮะเมื่อวันก่อนผมเห็นร้านค้าแถวบ้านมีไฟไหม้กันด้วยนะฮะเขาบอกว่าประกันที่เขาตั้งไว้วงเงินเนี่ยพอถึงเวลาไปเคลมไม่พอกับที่บ้านเขาไฟไหม้ตามมูลค่าจริงเนี่ยวันนี้ขออนุญาตนะครับแขกรับเชิญเราคุณภกามาศทองแกมนาคผู้เชี่ยวชาญจากบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณหนึ่งนะฮะคุณหนึ่งครับมันมีจริงไหมครับพอไฟไหม้แล้วเขาเคลมได้ไม่เพียงพอกับที่บ้านเขาไฟไหม้ตามมูลค่าจริงเนี่ย
มีค่ะพี่นก
เป็นไงฮะ
ก็คือสาเหตุที่ทำให้มูลค่าของสินไหมชดเชย
ครับ
ได้ไม่เต็มมูลค่าความเสียหายมีหลายสาเหตุนะคะ
ครับ
ข้อที่หนึ่งเนี่ยทรัพย์สินบางชนิดถ้าเราไม่ซื้อก็จะไม่ได้รับความคุ้มครองนะคะ
ครับ
อย่างเช่นเราซื้อความคุ้มครองให้บ้านอาคารสิ่งปลูกสร้าง แต่ไม่ได้ซื้อเฟอร์นิเจอร์กับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน ก็จะไม่ได้รับความคุ้มครองแล้วค่ะ
หมายถึงว่าประกันแต่ตัวบ้านก็ได้แค่ค่าซ่อมบ้านอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ยังมีอีกสาเหตุหนึ่งค่ะพี่นก
ครับ
ผู้เอาประกันเนี่ยอาจจะไม่ได้รับคำแนะนำให้ทำทุนประกันให้ครอบคลุมมูลค่าของทรัพย์สินให้เพียงพอ ก็จะได้รับความผิดพลาดของตัวทุนประกัน แล้วก็สินไหมชดเชยได้ไม่เต็มมูลค่าเหมือนกัน
พูดแบบบ้านๆคือบ้านอาจจะราคาสองล้านแต่ทรัพย์สินมัน
ค่ะ ค่ะ
สามสี่ ล้านอยู่ในบ้านเนี่ยมันก็ไม่ได้รับความคุ้มครองคือถ้าไหม้ขึ้นมาจริงๆไม่ได้ไม่ได้เงินตรงนั้น
ถูกต้องค่ะ
แต่ถ้าจะได้เงินตรงนั้นบ้านสองล้านแต่ทรัพย์สินมี สามสี่ ล้านอยากเคลมห้าล้านต้องทำยังไง
เรามีแผนวงเงินคุ้มครองประกันอัคคีภัยแบบไม่แยกประเภททรัพย์สินค่ะเวลาทำประกันเนี่ยก็จะต้องพิจารณามูลค่าของตัวบ้านรวมถึงทรัพย์สินภายในบ้านแต่ให้ตัดมูลค่าของที่ดินออกไปนะคะ
ครับ อื
ยกตัวอย่างเลยนะคะ
ม
บ้านที่อยู่อาศัยจะมีตัวบ้านอาคารสิ่งปลูกสร้าง
ครับ
เราต้องระบุรวมถึงเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยให้ครอบคลุมทั้งสองส่วนนำมาคำนวณค่ะแล้วก็กำหนดเป็นตัวทุนประกันภัย
ครับ อือหือ
แต่สำหรับ ผู้ประกันภัยบางท่านค่ะไม่อยากจ่ายค่าเบี้ยประกันภัยที่สูงก็กำหนดมูลค่าของทุนประกันภัยต่ำเกินไปเนี่ยเวลาเคลมค่าสินไหมทดแทนก็จะไม่ครอบคลุมมูลค่าความเสียหายก็เลยเกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้
ท่านผู้ชมครับนอกจาก คิว อาร์ Code ติดต่อตอนนี้ได้เลยที่หมายเลข
หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดนะคะเรามีผลิตภัณฑ์ที่คุ้มครองบ้านที่อยู่อาศัยและคุ้มครองทรัพย์สินภายในบ้านที่คุณรักให้ปลอดภัยจากทุกภัยค่ะด้วยมูลค่าวงเงินคุ้มครองสูงถึง หนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะคุ้มครองภัยจากธรรมชาติอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทราคาเบี้ยประกันภัยเพียงแค่ สองพันแปดร้อย บาทค่ะแค่นี้ยังไม่พอนะคะพี่นกเรายังมีอีกหนึ่งแผนความคุ้มครองค่ะสูงสุดอยู่ที่สองล้านบาทค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็คุ้มครองภัยจากธรรมชาติอีก สองแสน บาทราคาแผนนี้นะคะอยู่เพียงแค่ สามพันแปดร้อย บาทเท่านั้นค่ะพี่นก
โทรมาได้ที่หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดยี่สิบสี่ชั่วโมงขอบคุณคุณหนึ่งครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ชุมทางดาวทอง